สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่งบน้อยแต่อยากได้รถเก๋งไซส์ใหญ่ที่มีทั้งความหรูหราสมรรถนะยอดเยี่ยมช่วงล่างแน่น นั่งสบายในราคาประหยัดกันบ้างดีกว่านะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบสาม Toyota Camry เบนซิน สองจุดศูนย์ จี ใหม่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร โตโยต้า แคมรี่ครับ สุดยอดรถเก๋งขนาดใหญ่หรูหราในสไตล์ผู้บริหารสมรรถนะการขับขี่ยอดเยี่ยม และเครื่องยนต์อึดถึกทนเช่นเคย วันนี้เอามาให้ดูเหมาะสำหรับคนงบน้อยเป็นอย่างยิ่งนะฮะ กับคันนี้เลย ปี สองพันสิบสาม Toyota Camry รุ่น สองจุดศูนย์ จี เบนซินล้วนนะ ไมล์แท้ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร อ่า คันนี้ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ช่องเรานะ อาจจะพอคุ้นๆเมื่อประมาณสัก สอง ปีที่แล้วเคยเข้ามาแล้วนะฮะรอบหนึ่ง วันนี้มาเปลี่ยนคันใหม่ไปอีกแล้วนะฮะเป็นผู้ติดตาม เอฟ ซี ของเราเหนียวแน่นเช่นเคยนะ อันนี้อาจจะเคยเป็นรถบริษัทนะ แต่คันนี้คือไมล์แท้แน่นอนนะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีวิกความไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะ ปีผลิต สองพันสิบสาม ก็อายุรถ สิบสอง ปีเต็มๆเข้าไปแล้วนะฮะ ถ้าเทียบกับเลขไมล์ถือว่า โอ้โห ไมล์น้อยสุดๆเลย ตกปีละหมื่นเดียวนะ วันนี้เพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะฮะ ตอนที่เข้ามาต้องบอกว่ามีเก็บงานเพิ่มนิดหน่อยนะ เรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มี เก็บสีเพิ่มประมาณ สาม จุดแค่นั้นเองนะเอามาดูพร้อมกันเลยมากระจังหน้าปี สองพันสิบสาม นะฮะ ตัวเบนซินล้วนก็จะเป็น สีเทานะฮะ ขอบเป็นโครเมียมสวยมาก ประมาณ หนึ่งส่วนห้า ชั้น โอ้โห สวยมาก คิ้วโครเมียมด้านบนยังสวยนะ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์ด้วยนะฮะ โคมไฟนี่เราล้างเราขัดให้แล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละ เพราะ สิบสอง ปีเหลืองเบาๆ ทำได้แค่นี้แหละ อ่าไฟตัดหมอกมีให้ท่านในตัวนะฮะ อ่าไฟหน้าสองฝั่งสวยใสใช้ได้นะ ไฟตัดหมอกมีให้ในตัว มาด้วยสีบรอนซ์เงินสดใสสวยงาม ออกแดดเงางามระยิบระยับเปล่งปลั่งเป็นประกาย ชิ้นนี้ขัดอย่างเดียว ขอไปอุ้ยยังบางด้วยนะ กันชนก็ขัดเช่นกันนะฮะ แต่ถามว่าเคยเก็บไหมเคย เคยตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว ตั้งแต่ตอนนู้นตอนที่เราขายยกแรกนะฮะท่อนหัวผมขัดอย่างเดียวนะอ่ะมาแถบขวาดีกว่า แถบขวานี่มีเคาะมีพ่นนะฮะ เพราะว่ามีเบียดนิดหน่อย เดี๋ยวให้ดูภาพประกอบแล้วกันสำหรับชิ้นนี้นะฮะ ก่อนทำสี ปิ้ง ปิ้งก็ไม่เยอะมากประมาณนี้วันนี้เคาะเรียบร้อยทำสีเรียบร้อยนะสำหรับแก้มขวานะฮะส่วนประตูไม่ได้ยุ่งอะไรแถบนี้ไม่ได้ยุ่งอะไรแถบนี้ขัดอย่างเดียวท่อนท่อนท้ายนี่ขัดขัดหมดเลยวันนี้ทำออกมาแล้วฮะสวยเลยสวยเนียนดูดีตลอดทั้งแถบขวาเลยนะฮะ ไฟเลี้ยวกระจกข้างร้าวเบาๆอันนี้ขายตามสภาพเพราะถือว่ายังใช้งานได้น้ำไม่เข้านะฮะกระจกข้างสีสันโอเคนะ มือจับรุ่นนี้ไม่มี Smart Entry นะฮะตัว สองจุดศูนย์ จี จะเป็นแบบรีโมททั่วไปนะฮะมีกันขโมยให้ ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาก็โอเคยังสวยหลังคาก็ไม่ได้ยุ่งอะไรล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวยังสวยใสขอไปก็จัดไว้อย่างบางจะได้ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลยแล้วก็แม็กลายเดิมเนื้อเดิมสเปคเดิมโรงงานแม็กอลลอยสีเทาเท่ๆนะฮะก็ริ้วรอยก็ไม่เยอะมากนะครับนิดหน่อยปล่อยตามธรรมชาติได้นะฮะตรงกลางที่เหลือยังสวยยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นแม็กซิสนะฮะเบอร์ สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบหก เลยปียางปียี่สิบสอง น่าจะเป็นตอนที่ผมเคยเปลี่ยนให้เขาตอนที่ขายยกแรกนะฮะดอกก็ได้นะปียี่สิบสองดอกยังพอได้หรือว่าก็ยังลึกอยู่นะยังเต็มยังใช้ได้อีกสักสองปีสบายๆแม็กหลังก็สวยนะใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงก็ถือว่ายังสวยยางแม็กซิสปียี่สิบสองนึกออกแล้วตอนนั้นเขาซื้อตอนนั้นผมเปลี่ยนให้เขาเองแหละปียี่สิบสองนะฮะยางสวยยางเต็มดอกลึกดอกคมนะฮะได้อีกสองปีแน่นอน โครงสร้างกันต่อเลยประตูหลังขวาเปิดมาแล้ว ขอบยางยังเหนียวดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบซอกประตูด้านในก็สวยๆแห้งๆเดิมๆนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรเสากลางขวาขอบยางยังเหนียวมากดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในนะน็อตเดิมน็อตแห้งไม่มีงัดแงะแกะเก่าสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามเสาด้านหน้าขวาขอบยางเหนียวมากดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแถบเลยนะซอกในเดิมนะแต่แก้มขวามีถอดมาเคาะนะฮะมาพ่นนิดหน่อยนะแต่ว่าพวกนี้ด้านในยังเดิมอยู่นะครับมาต่อด้านหลังกันเลยนะฮะด้านหลังนี่หล่อมากสวยเลยนะเป็นรถใหญ่ที่ไม่ต้องแต่งอะไรก็ดูหรูหราใช้ได้ไฟท้ายขวาสวยฝากระโปรงหลังด้านบนขนแมวนิดหน่อยแต่ดูแล้วไม่เด่นไม่ชัดไม่ต้องยุ่งปล่อยมันไปซ้ายขวาโอเคไฟสวยกันชนกันชน มีเก็บหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะฮะ กันชนหลังน่าจะเก็บให้อีกชิ้นหนึ่งนะฮะหรือเปล่าเดี๋ยวนึกก่อน หรือขัดเอาไม่แน่ใจนะอ่ะแต่ว่ายังดูดีนะฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยรีโมทนะ อ่ะเปิดมาแล้วตะเข็บด้านหลังแห้งเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ด ฝาโปร่งท้ายแหวกโอ้น็อตเดิมฮะไม่มีขยับกระจกเดิมของโตโยต้านะด้านบนสวยนะแห้งสนิทเลยไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรนะ ฝากระโปรงท้ายน็อตไม่ถอดไม่ขยับ ตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเหมือนกันเป๊ะ มุดเข้าไปด้านในเดิมหมดนะ แห้งสนิทเลยฮะรูกลมคมกริบ นะพื้นที่ด้านหลังดูสิกว้างมากนะใส่กระเป๋าเดินทางได้เยอะมาก พรมยังสวยมากนะครับ มีล้อไหลให้ด้วยนะรุ่นนี้ เป็นล้อกระทะอุปกรณ์แม่รงแม่แรงนะมีครบทุกสิ่งทุกอย่าง ด้านหลังเดิมหมดฮะแห้งสนิทฮะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วม ทุกอย่างเดิมหมดนะฮะ แห้งๆจากโรงงานเลยนะฮะสวยมากแถบซ้ายนะฮะแถบนี้ก็ขัดอย่างเดียวเช่นกันนะฮะ เท่าที่ดูก็น่าจะมีเก็บแค่แก้มกับกันชนหลังนะฮะที่เหลือขัด ขัดขนแมวนิดหน่อยบางๆแต่ไม่ชัดมองแทบไม่เห็น เคาะไปยังบางนะนี่ก็ขัด ขัดหมดนะแถบซ้ายขัดหมดกระจกข้างสีสันเรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยวนะมีกันขโมยมีฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อยล้อแม็กหลังก็ใช้ได้นะฮะไม่มีถลอกอะไรได้ยางปียี่สิบสองแม็กซิสดอกก็ยังใช้ได้นะฮะยังเหลือค่อนข้างเยอะนะฮะล้อหน้าซ้ายก็ใช้ได้ฮะสภาพดูดีนะครับยางแม็กซิสปียี่สิบสองนะฮะดอกก็ถือว่ายังเหลือเยอะนะได้อีกสักสองปีสบายสบายโครงสร้างกันต่อประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเสากลางซ้ายขอบยางดึงมาเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูด้านในนะหัวน็อตเดิมหมดนะไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรสติ๊กเกอร์เรียบเนียนสวยงามแผ่นเรทเรียบเนียนสวยงามผลิตและประกอบประเทศไทยผลิตมิถุนายนปี สองพันสิบสาม เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เครื่องยนต์รหัส หนึ่ง เอ แซด ตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ ห้า สาม บี เค ลงท้ายด้วย สี่ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งสอง เรียบเนียนสวยงามเสาหน้าซ้ายอะขอบยางดึงออกมายังเหนียวมากนะ ไม่ค่อยมีใครดึงเม็ดอาร์คปึ๊บอยู่ครบตลอดทั้งแถบเลยจ้าซอกในแห้งสนิทนะแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับนะ ภาษีต่อแล้วจ้าขอบคุณเจ้าของเดิมมากหมดมิถุนาปีเอ้ยมีนาคมปีหน้าใช้กันยาวๆกระจกเดิมของโตโยต้าดูห้องเครื่องกันรุ่นนี้ดีมากเลยมันมีโช้คฝากระโปรงมาด้วยนี่สบายเลยเปิดมาแล้วฮะ มาด้วยเครื่องยนต์ที่คุ้นเคยนะฮะโฉมนี้เนี่ยไฮบริดก็มีเครื่อง สองพันห้าร้อย ก็มีเครื่อง สองพัน ก็มีตัวที่ขายดีที่สุดก็คือตัวนี้แหละ สองพัน เบนซินล้วน วี วี ที ไอ นะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้าเกียร์ ซี วี ที เติมได้ถึง อี ยี่สิบ ประหยัดถึง สิบสาม โลลิตรฮะคันนี้ได้ไมล์น้อยมาก หนึ่งแสนสองหมื่น โลเครื่องเดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะครับ โครงสร้างฝั่งขวา นะฮะซอกใน ยังสวยอยู่แห้งๆนะฮะด้านในรูกลมคมกริบแก้มขวามีถอดเคาะ นะฮะมีถอดเคาะแต่ไม่ใช่สาระสำคัญเพราะว่าซับในยังสวยอยู่ เก้า อาร์ ยังสวยรูกลมคมกริบเบ้าโช้คแห้งสนิทนะเม็ดอาร์คอยู่ครบ เก้า อาร์ นี่คมๆเลยฝั่งขวานี่จะลงท้ายด้วย R ทั้งหมดนะฮะ เก้า อาร์ นี่มีเบรก เอ บี เอส นะแชสซีแห้งเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะคานหน้าต้องหมุนตัวดูจากด้านในเพราะว่าพลาสติกบังแต่ยังสวยแน่นอนนะฮะ ยังสวยเหมือนเดิมนะแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้ท่านถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้ฝั่งซ้ายนี่ดูตัว L ฮะฝั่งซ้ายจะลงท้ายด้วย L ทั้งหมด เก้า แอล เม็ดอาร์คสวยงาม นะอันนี้ก็ เก้า แอล นะฮะไม่รู้เห็นกันนะว่า เก้า แอล นะฮะ อ่าฝั่งซ้ายนี่เดิมนะฮะแต่เราจะแหวกก็ลำบากพลาสติกบังมิดเลยอ่ะดูซอกนี่เอารูกลมคมกริบ ได้ฝากระโปรงน็อตเดิมนะฮะไม่เคยถอดโอ้เดียม ฝาโปรงด้านใต้แห้งสนิทนะฮะสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเลยฮะเรียบเนียนสวยงามรูกลมคมกริบสติกเกอร์อยู่ครบแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฮะฝาโปรงน็อตไม่ถอดนะฝาแท้สลักโตโยต้าคมๆเลยนะฮะเราแถมเลขเครื่องให้หน่อยแล้วรุ่นนี้ดูง่ายนะฮะ หนึ่ง เอ แซด อี สอง เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด นะฮะเครื่องเดิมๆเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันไปได้เบาะไฟฟ้าคู่เลยนะฮะ แล้วเบาะหนังที่เห็นนี่คือของเดิมโรงงานทุกชิ้นตั้งแต่ สิบสอง ปีที่แล้วสภาพโดยรวมถือว่ายังสวยมากๆเลยนะฮะเพราะต้องบอกว่ารุ่นนี้เบาะถ้าเป็นครีมดูแลอาจจะยากนะฮะอาจจะเลอะง่ายแต่คันนี้ถือว่ายังดูดีมากอาจจะมีเหี่ยวมีย่นบ้างก็เป็นธรรมชาติปล่อยไปได้ไม่ไม่แปลกตรงนี้ใช้พ่นเอาละกัน นะเพราะว่าเป็นหนังเจาะรูถ้าเปลี่ยนขึ้นมานี่ไม่เหมือนแน่ลายเพี้ยนแน่นอนใช้พ่นเอาดีกว่าที่เหลือสวยพนักพิงสวยมากได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะ อ้าวแผงประตูสวยนะครับดูดีลายมงลายไม้สวยนะฮะฟิล์มก็สวยไม่รู้ยี่ห้ออะไรขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะ อ๋อเจอแล้วฟิล์มลามิน่าโอเคยังสวยดูดีแผงประตูขวาก็สวยนะฮะลายมงลายไม้สวยมาก มีแอร์หลังแล้วด้วยนะฮะปีหนึ่งสามได้แอร์หลังแล้วนะโฉมนี้ แล้วก็แถวหลังนะฮะเบาะสวยเช่นกันนะสวยมากสภาพนี่ยังดูดียังเนียนกริบเลยนะฮะดูแล้วคันนี้น่าจะเน้นขับด้านหน้าเป็นหลักนะฮะตัวตรงกลางจะเป็นที่วางแขนที่วางแก้วน้ำรุ่นนี้โยนของไปด้านหลังได้นี่เจ๋งมากนะครับผมถอยเบาะคนขับสุดเลยเข้ามานั่งโอ้โหเหลือเลยพี่น้องใหญ่มากฮะสมกับเป็นแคมรี่จริงๆนี่ขนาดถอยเบาะคนขับสุดแล้วนะฮะเรายังนั่งกันแบบเหลือๆเข่าไม่ติด มีพื้นที่ใช้สอยด้านหลังนี่กว้างมาก องศาการเอนของเบาะนั่งสบายมากนะฮะสมกับเป็นผู้บริหารนะรถในสไตล์ผู้บริหารเน้นวิ่งทางไกล นั่งได้สบาย แผงประตูสวยเพดานมีไฟให้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีแอร์หลังตัวเบาะสวยจริงๆนะครับสภาพเนี้ยบมากฮะแถวโดยเฉพาะแถวหลังนะ ขึ้นลงง่ายด้วย แผงประตูก็สวยนะฮะเนียนกริบเลยฟิล์มลามิน่าก็ยังสวย แผงประตูหน้าซ้ายก็สวยเช่นกันนะฮะเนียนกริบฟิล์มลามิน่าสวยๆ ได้เบาะไฟฟ้าคู่เลยครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเบาะซ้ายก็สวยนะครับ ของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลย สภาพเนียนกริบลองขับกันกุญแจยังไม่ได้ปุ่มสตาร์ทสำหรับปี หนึ่งสาม ยังต้องเสียบอยู่กุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะแถมเลขตัวถังหน่อยพอดีเหลือบเห็น รุ่นนี้เลขตัวถังมาอยู่ตรงนี้ดูไม่ยากนะครับ อ่ะดูเลยว่าเดิมๆ เอ็ม อาร์ ศูนย์ ห้า สาม บี เค ลงท้ายด้วย สี่ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งสอง นะครับ สตาร์ทขึ้นมาแล้ว ไมล์แท้แน่นอนนะครับ เช็คศูนย์ตลอดด้วย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน โล โอ้โห น้อยจริงๆ เพราะว่านี่คือรถ สิบสอง ปีแล้ว เปิดแอร์ก่อนร้อน เป็นแอร์ดิจิตอลนะ ปรับความแรงได้ เจ็ด ระดับ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวา มีแอร์ auto ให้ ปรับทิศทางก็ดิจิตอลหมด เปิดมาแล้วแอร์เย็นใช้ได้เลยนะ อ่า คอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกแข็งๆเอาบางส่วนนุ่มนะ บางส่วนเป็นหนังนุ่มแบบ soft touch ถุงลมด้านหน้าสอง ที่เบาะมีไหม ไม่เห็นว่ะ อ้าวสองลูก เท่าที่ผมเห็นนะ เห็นแค่สองใบนะ สงสัยแอร์แบ็กรุ่นนี้จะยังแค่สองใบ พร้อมเบรก เอ บี เอส นะฮะ แล้วก็หน้าจอมาแบบคลาสสิก อันนี้ขายกันแบบเดิมๆโรงงานครับพี่น้องนะฮะ เล่นได้เฉพาะ ซี ดี เอ็ม พี สาม Bluetooth ยังไม่ได้นะฮะ อ่า Bluetooth ยังไม่ได้ เครื่องเสียงเดิมติดรถ อันนี้ขายกันแบบคลาสสิกนะ เครื่องเสียงยังใช้ อ่า โอเค ยังใช้ได้นะครับ อ่า ด้านล่างนะฮะ ก็มีปุ่มเปิดปิดม่านไฟฟ้าเนาะ แล้วก็มี อ่า ตัวที่จุดบุหรี่ที่เขี่ยบุหรี่นะฮะ เอ่อ ที่วางแก้วน้ำ ลายมงลายไม้อะไรก็โอเคนะ ยังดูดีนะฮะ ส่วนเกียร์ก็เป็น ซี วี ที แล้วนะฮะ ตึ๊ด อ่า ตัวนี้ก็ manual mode ก็มีนะ เพิ่มลดเกียร์ได้นะฮะ คอนโซลเกียร์ลายไม้ยังดูดียังสวย อ๋อ มี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะ อยู่ตรงนี้มี power outlet เจ้าของเดิมมีแถมกล้องหน้ามาให้เราด้วย ไปตามนี้เลยขอบคุณมากนะครับ คอนโซลตรงกลางโอเคยังดูดี ที่เท้าแขนเป็นหนังสีครีมนุ่มๆเลื่อนได้ไหม ได้เปล่า เลื่อนไม่ได้ แอะ ได้แค่เปิดกับปิดนะ อ่า โอเค ด้านในโล่งๆนะฮะ ไม่มีอะไรนะ พวงมาลัยยังไม่มี Cruise Control ให้นะฮะ มีเฉพาะ Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับ โลโก้ยังสวยนะ วัสดุต่างๆยังดูดี เนื้อพวงมาลัยยังสวยนะครับ ไม่เปื่อยไม่ลอกไม่ถลอกอะไร ปรับได้สี่ทิศทาง ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบเลย กระจกไฟฟ้าได้ auto หมดทั้งสี่บานดีมากๆนะครับ central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะ แล้วก็ด้านขวาไม่มี option อะไรแล้ว หมดแล้วนะ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก นะฮะอ่าแล้วก็ด้านบนมีช่องเก็บแว่นให้นะครับมีไฟส่องสว่างด้านหน้าคู่หนึ่งด้านหลังอีกคู่หนึ่งนะฮะ ที่บังแดดเป็น ผ้าสีครีมครีมมีไฟส่องสว่างให้สองฝั่งเลยนะเพดานสวยมากนะครับ เป็นสักหลาดสีครีมนะฮะสภาพดูดีมากถือว่าใช้รักษามากๆนะ เจ้าของเดิมทำอะไรไป อะไรแสนสองหกนะ เมื่อไหร่ครั้งต่อไปแสนหนึ่งเจ็ด เปลี่ยนข้างนอกนะฮะ เลยกำหนด อันนี้ปีหกหกเขาก็เลยมาสักพักเลยนะฮะตอนนั้นเข้ามาแสนเจ็ดพันนะฮะเข้าอู่นอกเนาะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบนี้เราเข้าโตโยต้าให้ดีกว่าเกะซ้ายนะอ๋อยังอยู่ครบเลยนะฮะ นี่ แฟ้มเฟิร์มคู่มงคู่มือ ป๊าบนี่ยังมีครบเลยนะฮะ อ่ะสำเนารถกันดีกว่านะคันนี้แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเป็นรถบริษัทนะฮะแล้วก็ ไปประมูลมานะฮะเต็นท์รถไปประมูลมานี่แหละเราไปประมูลมานี่แหละแล้วก็ขายให้ลูกค้าไปรอบหนึ่งแล้วรอบนี้ก็ อ่าแล้วลูกค้าก็จัดไฟแนนซ์ด้วยนะแล้วก็เสร็จก็มา turn รถเราไปก็ปิดบัญชีเรียบร้อยปีผลิต สองพันสิบสาม นะฮะ ป้ายกรุงเทพนะโอ้ยจด สองพันสิบสี่ เลยนะพี่น้องสีเทาเดิมโรงงานนะเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ ห้า สาม บี เค นะลงท้ายด้วย สี่ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งสอง เครื่องยนต์ หนึ่ง เอ แซด เอ่ออะไรเนี่ย สองเจ็ดสี่สองหนึ่งเจ็ด เบนซิน สี่ สูบ สองพันซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้าอ่ะลองขับกันเลยนะเป็นเครื่องเบนซิน สองพัน มันก็ใช้ง่ายไม่ต้องไปกังวลเรื่องแบตเตอรี่เรื่องไฮบงไฮบริดอะไรออกตัวพุ่งดี นะเครื่องแค่ สองพัน ผมว่าก็เหลือและเบรกจึกใช้ได้ช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มใช้ได้นะฮะ อ่า เพียงแต่ว่ากล้องหลังนี่รุ่นนี้เขายังไม่มีให้อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะแถมแบบกล้องเดี๋ยวเอาตัวนี้เราเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนเป็นแบบกล้องบันทึกด้านหน้าด้วยแล้วก็ดูไว้ถอยดูจอถอยได้ด้วย two in one นะครับ พวงมาลัยน้ำหนักดีนะฮะแน่นๆดีแล้วก็ไม่ได้หนักแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปกำลังดีมากๆนะครับ ปึ๊บอ่ะเดี๋ยววงเลี้ยวกันหน่อยดีกว่าเครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบใช้ได้นะ อ่าดูวงเลี้ยวกันหน่อย เรื่องความคล่องตัวโอ้ถือว่าแคบนะช่วงล่างแน่นนุ่มเลยแล้วก็กลับรถง่ายนะครับทีเดียวผ่านโอ้เหลือเหลือเลยดูเดี๋ยวเวียงกันแบบนี้เลยฮะไม่ต้องโยกถือว่ายังค่อนข้างคล่องตัวมากๆนะ โอ้โหบอกเลยวันนี้ใครงบน้อยอยากสอยรถใหญ่นะฮะและนี่คือไมล์แท้นะฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน โลกับอายุรถ สิบสอง ปีนะราคาออกห้างเกือบล้านสามฮะบอกเลยวันนี้ราคาถูกลงมาเยอะมากๆแล้วนะไปดูราคากันเลยไปบอกเลยฮะใครงบน้อยแต่อยากได้รถไซส์ใหญ่อย่าง แคมรี่ พลาดคันนี้ไม่ได้จริงๆนะฮะกับคันนี้เลย สองพันสิบสาม Toyota Camry เบนซินล้วนๆ สองจุดศูนย์ จี ไมล์แท้ หนึ่งแแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะเป็นเครื่อง สองพัน วี วี ที ไอ เพราะฉะนั้นทนทานใช้งานง่ายกลไกง่ายไม่วุ่นวายไม่ซับซ้อนทนไม้ทนมือที่สุดแล้วนะฮะไม่ต้องไปกังวลเรื่องระบบไฟฟ้าระบบไฮบริดอะไรให้มันวุ่นวายวันนี้ผ่านไป สิบสอง ปีเต็มๆฮะกับไมล์แค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลวันนี้ก็บอกอินหน้าร้านนะฮะเราตั้งขาย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ยังได้ลดเลยครับเหลือเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทโอ้ยคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะฮะจากราคาออกห้างเกือบล้านสามวันนี้เหลือ สามแสน กว่าบาทเพราะฉะนั้นวันนี้ใครงบน้อยก็สอยได้ที่สำคัญยังจัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เช่นเคยนะอ่ะแต่คันนี้อายุรถเกินสิบปีแล้วนะฮะสิบสองปีเข้าไปแล้วเพราะฉะนั้น warranty เต็มระบบคงไม่ได้มีให้แต่ว่าเดี๋ยวอย่างน้อย สิบเก้า ศรีปกรณ์เรารับประกันให้เองสามส่วนนะเรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุดหกเดือนหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและก่อนออกรถครับเช่นเดิมเดี๋ยวเราเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้ท่านด้วยนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เป็นลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยงบน้อยก็ได้ขับแคมรี่แล้วนะโอ้โหโฉมนี้ยังหล่ออยู่นะไมล์แสนสองนี่ไมล์แท้แน่นอน add ไลน์เลยใครสนใจด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปใน Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม